โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยาขอยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 9 บ้านหนองหญ้าปล้อง ตำบลโพนเพ็ก อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ปรัชญาโรงเรียน การศึกษามุ่งให้เกิดปัญญาคำขวัญโรงเรียนคือเรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรม นำเทคโนโลยีมีประชาธิปไตย โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยามีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 68 คนแบ่งเป็นระดับประถมวัย 3 คนระดับประถมศึกษา 45 คน บุคลากรในโรงเรียนรวมทั้งสิ้น 10 คน นางกวินดาวคงแหลมผู้อำนวยการโรงเรียน นายพูนพงษ์โลหิตยาครูชำนาญการพิเศษ นางประภาวดีอินทแสงครูชำนาญการพิเศษ นางสาวมลิวรรณดีเลิศครูนางสาวกัญญาณัฐทองศรีครูผู้ช่วยครูจุรีรัตน์ศรีภักดีเจ้าหน้าที่ธุรการนายสุภสิทธิ์วรรณคำครูขาดแคลนขั้นวิกฤตนางสาวสาวลักษณ์ลานตวนครูพี่เลี้ยงเด็กพิการนางสาวสุนิสาเชื้อในเขาครูอัตราจ้างนางจีรนันท์กองสินแก้วนักการภารโรง การเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยาได้จัดประชุมครูบุคลากรเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน โรงเรียนได้จัดโต๊ะเก้าอี้ของนักเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่ในสภาพที่แข็งแรงปลอดภัยและเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน จัดบรรยากาศห้องเรียนที่เอื้อการเรียนรู้มีมุมส่งเสริมการอ่านการศึกษาค้นคว้ามีวัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีสภาพดีปลอดภัยไม่เกิดอันตรายห้องเรียนมีแสงสว่างเพียงพอมีมุมสำหรับวางของแขวนอุปกรณ์ทำความสะอาดที่เป็นระเบียบเรียบร้อย โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยาได้ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาโดยนำตัวชี้วัดระหว่างทางและตัวชี้วัดปลายทางไปใช้ในการกำหนดหลักสูตรโครงสร้างรายวิชา ครูออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้และการวัดประเมินผลการเรียนรู้ โรงเรียนบูรณาการหลักสูตรปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลักสูตรสถานศึกษาและแผนการจัดการเรียนรู้จัดทำหลักสูตรสาระประวัติศาสตร์และสาระประวัติศาสตร์ท้องถิ่น มีการจัดการเรียนรู้โดยบูรณาการใช้สื่อแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นจัดการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมโครงงานเป็นฐาน ครูมีแผนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในรายวิชาที่สอนและเรียนรู้ ใช้สื่อที่หลากหลายและเหมาะสม โรงเรียนมีกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพตามพหุปัญญาของโรงเรียนในระดับขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมีการพัฒนาการใช้หลักสูตรสำหรับผู้ที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ มีการคัดกรองคนพิการทางการศึกษาตามแบบคัดกรองและลงข้อมูลแบบคัดกรองในระบบเซต มีแผนการจัดการเรียนรู้ศึกษาเฉพาะบุคคล IEP โรงเรียนมีแผนการดำเนินงานโครงการตามกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน จัดหาเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสำหรับการทำงานเพื่อการเรียนการสอน มีความพร้อมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสนองนโยบายการเรียนรู้ Anywhere Anytime โรงเรียนใช้สื่อการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV มีแผนการดำเนินโครงการกิจกรรมการพัฒนาสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน การติดตามตรวจสอบการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 1 การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การจัดให้มีการประเมินผลและการตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 3 ติดตามผลการดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 4 การจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 5 การจัดให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง นำผลการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษาจากการประเมินตนเองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปใช้ประโยชน์ต่อการพัฒนาบริหารการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยาขอกราบขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณค่ะ